การเดินทางของชีวิตมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบด้วยกันนะครับ ผ่านบทกวีสั้นๆ แต่ผมว่ามันลึกซึ้งกินใจมากๆเลย ชื่อเรื่องว่ารางแห่งฝัน นี่เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยถามตัวเองอยู่บ้าง ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยคืออะไรกันแน่ ซึ่งบทกวีเรื่องนี้อาจจะให้คำตอบในมุมที่เราเอง ก็อาจจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน เอาละครับ เรื่องราวในบทกวีเนี่ยเริ่มต้นขึ้นด้วยภาพของทางรถไฟ ซึ่งก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์แทนเส้นทางชีวิตของเรานั่นแหละครับ และที่สำคัญคือการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ไปคนเดียวซะด้วย พอเห็นภาพของทางรถไฟที่มันทอดยาวไปจนสุดลูกหูลูกตานะครับ มันให้ความรู้สึกว่าการเดินทางนี้ยังอีกยาวไกลเลยนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คือเราไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางจริง ๆ แล้วอ่ะมันอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ บทกวีไม่ได้พูดถึงการเดินทางแบบตัวคนเดียว แต่เน้นย้ำมาตั้งแต่แรกเลยว่า มีแค่เราสองคน เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องเลยทำให้รางแห่งฝันเนี่ยมันไม่ใช่เส้นทางของใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นเส้นทางที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ก้าวเดินไปพร้อม ๆ กัน แล้วอะไรแหละที่เป็นแรงผลักดันให้คนสองคนนี้เดินไปข้างหน้า ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าในช่วงแรกๆของการเดินทางร่วมกันเนี่ย พวกเขามีเป้าหมายอะไร คือในช่วงแรกเนี่ยเป้าหมายดูเหมือนจะชัดเจนมากๆเลยนะ ก็คือต้องไปให้ถึงสุดรางให้ได้ เป็นความตั้งใจที่แบบมุ่งมั่นมากว่าจะต้องพิชิตจุดหมายปลายทางที่อยู่ไกลลิบๆโน่นให้สำเร็จ ซึ่งทัศนคติแบบนี้เราจะเห็นได้บ่อยๆ ในชีวิตจริงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ คือคนเรามักจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ข้างหน้า แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ แต่ก็นะครับ คงไม่มีการเดินทางไหนที่ราบรื่นไปซะทุกอย่าง ในส่วนนี้ บทกวีจะพาเราไปเจอกับภาพของอุปสรรคและความท้าทายที่ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้าด้วยกัน พอเจอลมฝนก็เลือกที่จะทนไปด้วยกัน พอเจอความเหน็บหนาวก็เติมไออุ่นให้กัน สิ่งสำคัญเลยก็คืออุปสรรคต่างๆ เนี่ยมันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าและผ่านมันไปด้วยกัน และนี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยครับ การมีคนอยู่ข้างๆ เนี่ยไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่านความลำบากไปได้นะ แต่มันกลับเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคน มันแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมซะอีก และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของบทกวีนี้แล้วครับ เป็นจุดที่มุมมองต่อการเดินทางทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย แต่วันนี้ฉันเริ่มเข้าใจ ประโยคสั้นๆ แค่นี้เองครับ แต่มันทำหน้าที่เหมือนการหยุดพักเพื่อคิดทบทวน แล้วก็เป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีการค้นพบบางอย่างที่สำคัญมากๆเกิดขึ้น นี่คือคำถามที่ผู้เล่ากำลังถามตัวเอง แล้วในขณะเดียวกันมันก็เป็นคำถามที่ชวนให้เราได้คิดตามไปด้วยว่า ในการเดินทางครั้งนี้ อะไรกันแน่ที่มันสำคัญที่สุด แล้วคำตอบที่ได้ก็คือการตระหนักรู้คำสำคัญเลยครับ จากที่เมื่อก่อนเคยคิดว่า ปลายทางที่อยู่ไกลๆโน่น คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่มาถึงวันนี้กลับเข้าใจแล้วว่า คนที่เคียงข้างกันนี่แหละสำคัญกว่านั้นเยอะเลย ประโยคนี้มันตอกย้ำการค้นพบนั้นได้แบบทรงพลังมากๆเลยนะ มันคือการเปลี่ยนนิยามของคำว่าสำเร็จไปเลย จากที่เคยหมายถึงการไปให้ถึงที่ไหนสักแห่ง กลายเป็นการได้ไปกับใครสักคนแทน พอได้มุมมองใหม่แล้ว และบทสรุปของการเดินทางบนรางแห่งฝันนี้จะเป็นยังไงต่อ เรามาดูกันในส่วนสุดท้ายนี้ครับ คำว่าฝั่งฝันที่เคยเป็นเป้าหมายอันไกลโพ้น ตอนนี้มันไม่ได้หมายถึงสถานที่อีกต่อไปแล้ว แต่มันหมายถึงการมีอยู่ของคนคนนั้นที่ร่วมทางมาด้วยกัน ปลายทางได้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ในปัจจุบันขณะนี้เลย ประโยคนี้เผยให้เห็นความรู้สึกของการถูกเติมเต็มครับ การมีผู้ร่วมทางคนนี้อยู่ข้างๆ ได้เข้ามาเติมเต็มส่วนที่เคยขาดหายไปในชีวิตทำให้การเดินทางครั้งนี้ มันมีความหมายที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ และในที่สุดครับ ปลายรางแห่งฝัน ก็ได้มาบรรจบเคียงคู่บนทางความจริง คือความฝันกับความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ได้แยกจากกันอีกต่อไป แต่ได้หลอมรวมเป็นเส้นทางเดียวกัน ผ่านความสัมพันธ์ที่สวยงามนี้นี่เอง สุดท้ายแล้วบทกวีเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ ว่าบนเส้นทางชีวิตของแต่ละคนนั้น ใครคือคนที่กำลังเดินอยู่เคียงข้าง แล้วเราได้ให้ความสำคัญกับผู้ร่วมทางคนนั้น มากพอแล้วหรือยัง